สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ ช่วงนี้มีคนแอบส่องแอบมองเราทางโซเชียลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันมีไพ่2กลุ่มนะคะ2กองให้คุณได้เลือก กองที่1กองที่2นะคะ หลับตาแล้วตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ช่วงนี้มีใครแอบส่องแอบจ้องแอบมองคุณอยู่หรือเปล่า 1 2เลือกเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือก deck ที่ 1 กองที่ 1 นะคะ มี Devil มี 5 ไม้ มี Queen of Wands แล้วก็มีอัศวินถือดาบนะคะ มี The Magician แน่นอนค่ะว่ามีคนส่องคุณอยู่นะคะ และเขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนในความลับของคุณหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นความลับ คนในความลับของคุณนั่นแหละค่ะกำลังส่องคุณอยู่ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ยังไม่ได้คุยกับใครยังโสดสนิทนะคะ ยังไม่ได้เหมือนกับคุยกับใครจริงๆจังๆอ่ะไม่ได้มองว่าเป็นคนที่เขามีเจ้าของมีคู่แล้วมีแฟนแล้วนะคะ แอบส่องแอบจ้องแอบมองคุณทุกวันเลย คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีมังกรนะคะ หรือธาตุลมธาตุไฟก็ได้นะคะ เป็นเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีเมถุนตุลกุม ประมาณนี้ที่ส่องคุณอยู่นะ แอบจ้องแอบมองแอบส่องคุณทุกวันเลย แล้วก็อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่1เด็กที่1โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2กลุ่มที่2นะคะ มีใครแอบส่องแอบจ้องแอบมองคุณในโซเชียลหรือเปล่านะคะ4ไม้อัศวินถือไม้แล้วก็มี3ถ้วยมี Hanged Man มี The Lover นะคะ มีค่ะคนที่แอบส่องแอบจ้องแอบมองคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ในสังคมหรือแวดวงเดียวกันกับคุณนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ เป็น พี่เป็นน้องที่ทำงานนะคะ หรือเป็นเพื่อนที่คุณ ติดต่อสื่อสารกันอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น คนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้ว หรือคนที่เขาแต่งงานแล้วมั่นหมายแล้ว มาส่องมามองคุณแล้วก็อยากจะเจอคุณมากๆนะคะ เขาทำได้แค่แอบมองแอบส่องแอบจ้องคุณอยู่ไกลๆนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต่อได้นะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือราศีเมถุน หรือธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ เขากำลังมองคุณแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากๆ ที่ทำได้แค่แอบส่องแอบมองนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลือกที่เลือกกองที่2เด็กที่2โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ